ครับ สวัสดีครับ สวัสดี FC และสมาชิกทางช่องทีเด็ดมวยไทยทุกๆท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยนะครับ ประจำวันพุธที่ 25 มิถุนายน 2568 มีมวยทำการแข่งขันที่เวทีมวยราชดำเนินในศึก มวยไทยพลังใหม่ถ่ายทอดสดทางช่อง 2 for you 24 เวลา 18 นาฬิกา เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปวิเคราะห์วิจารณ์มวยแบบล่วงหน้า 1 วันนะครับ คู่มวยอาจมีมวยเปลี่ยนมวยถอนมวยแทงกระทันหันได้นะครับหรือท่านใดอยากได้ข้อมูลมวยดีๆ อยากได้ทีเด็ดแบบพรีเมียม ก็ add ไลน์ไปที่ @mt08 ครับหรือเพิ่มเพื่อน ID ไลน์มีแอดนำหน้า แล้วก็ตามด้วย mt08 ท่านจะไม่พลาดการอัปเดตคู่มวยในแต่ละวันจะไม่พลาด ทีเด็ดแบบพรีเมียมจากทีมงานทางช่องของเรานะครับ คลิปนี้ก็มาเริ่มกันเลยนะคู่แรกของการถ่ายทอดการแข่งขันนะครับณรงค์ฤทธิ์ลูกกรมหลวงครับ 18 ปี 172 เซนเป็นมวยจากจังหวัดสุราษฎร์ธานี ชกมวยมาแล้ว 30 ครั้งน้ำหนักปล่อยๆ 56 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้านรงค์ฤทธิ์ก็ชนะทีโอยกที่ 4 ยอดฉัดเล็กสิทธิ์ชัยโย ชนะคะแนนเจ้าเพลิงอารมณ์สอบุญชัย คู่ชกของเจ้านรงค์ฤทธิ์ก็คือเจ้าฤทธิ์นาคานะครับหรือเจ้าฤทธิ์ ฤทธานะครับ BS มวยไทย 17 ปี 173 เซนเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยมาแล้ว 40 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ 58 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้า ฤทธิ์นาคาก็แพ้ทีโอยกที่ 2 อัสลี แล้วก็แพ้ทีโอยกที่ 5 เพชรนำโชคแมทจันดี แพ้ทีโอยกที่ 3 มงคลชัยสอบุญมีฤทธิ์คู่นี้นะครับความน่าจะเป็นของเกมณรงค์ฤทธิ์ก็เพศซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะหนักต่อยแรงหัวจิตหัวใจดีส่วนเจ้าฤทธิ์นาคาก็ซ้ายฝีมือครบเครื่องอ่ะเตะหนักต่อยแรงแต่ฟอร์มหลังนี่โดนน็อกมาตลอดโดนหนักๆนี่ไม่ค่อยดีนะครับเจ้าฤทธิ์นาคานะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงไปที่เจ้านรงค์ฤทธิ์นะครับแล้วก็คู่ที่2นะครับยอดศรีลาชอโชคศักดิ์ศรีหรือแดงเขาทราย 21 ปีนักชกจากโคราชชกมวยมาแล้ว 45 ครั้ง หายจากเวทีเมืองกรุงประมาณ 2 ปีเป็นมวยเข่าฝีมือครบเครื่องฟอร์มล่าสุดของเจ้ายอดศิลาก็ชนะทีโอยกที่ 4 ห่วงเชื่อมเงาะบางกะปิชนะทีโอยกที่ 3 สายลมสอโสภา คู่ชกของเจ้ายอดศิลาก็คือเจ้าฤทธิเดชฮอนเนอร์มวยไทย 22 ปีนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ชกมวยมาแล้วก็ประมาณ 40 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็ประมาณนัก 56 โลฟอร์มล่าสุดของเจ้าฤทธิเดชก็ชนะทีโอยกที่ 3 เหล็กเพชรสิทธิพัฒนาแล้วก็ชนะทีโอยกที่ 3 เลิศฤทธิ์ปัญญาฉัตรโยธินคู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมยอดศิลาก็ฝีมือครบเครื่องดักเตะดักแทงหมัดศอกสวนแรงฤทธิเดชก็ประเภทฝีมือ ครบเครื่องอ่ะคู่นี้นะครับ ฟอร์มการชกนี่ พอๆกันนะครับชนะน็อกมาด้วยกันทั้งคู่นะครับแต่ยอดศิลาเนี่ยหายไป2 ปีแต่เป็นอยู่ใน เครือข่ายทีมงานคนจัด ฤทธิเดชก็หายประมาณ 7 เดือนนะครับคู่นี้นะครับผมดูว่ายอดศิลาน่าจะ มีการหายใจที่ ชกต่างจังหวัดมาแล้วบ้างนะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงฟันธงที่เจ้ายอดศิลานะครับแล้วก็คู่ที่3นะครับฉลามชนโหน่งบางทราย16 ปี160 เซนเป็นนักชกจากจังหวัดชลบุรีชกมวยมาแล้ว50 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆ54 กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้าฉลามชนก็แพ้คะแนนอิคิวซังสอตลาดชีพชนะคะแนนเจ้าเพชรเมืองการช5พยัคฆ์2ครั้งซ้อนคู่ชกของเจ้าฉลามชนก็คือเจ้าเปลวสีเงินยอน้ำมันหรือชื่อเดิมคือเจ้าโดนัท13 เหรียญรีสอร์ท18 ปี165 เซนเป็นมวยจากจังหวัดพิษณุโลกชกมวยมาแล้ว50 กว่าครั้ง น้ำหนักปล่อยๆก็55 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเพชรสีเงินก็แพ้โยยกที่3บักโนวาบางแสนไฟขับแพ้คะแนนลูฟี่ตองพัทรุงชนะทีโอยกที่3พันลำสอสมหมาย คู่นี้ความน่าจะเป็นของเกมฉลามชนก็ประเภทฝีมือครบเครื่องเตะตั้งบังโต้ตั้งรับจับทางส่วนเจ้าเปลวสีเงินก็ประเภทซ้ายเข่าในเหนียวแน่นดักเตะดักแทงเหลี่ยมตัวดีหัวจิตหัวใจก็พอได้อยู่นะครับคู่นี้นะผม ชอบสมองมวยนะครับแล้วก็หน้าเสือตัวเงินของเจ้าฉลามชนนะครับมีสจโหน่งเข้าไปช่วยเล่นช่วยคุมเสือนะครับคู่นี้นะครับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงมาที่เจ้าฉลามชนนะครับคู่ที่4นะครับเกียรติศักดิ์พยัคฆ์กันทร18 ปี170 เซนเป็นนักชกจากจังหวัดพัทลุงชกมวยมาแล้ว50 กว่าครั้งน้ำหนักปล่อยๆ62 กิโล ฟอร์มล่าสุดของเจ้าเกียรติศักดิ์ ชนะทีโอชนะคะแนนเจ้า2แผ่นดินชอแก้ววิเศษชนะคะแนนขุนไกรพีเคแสนชัย ชนะคะแนนสุวัฒน์เล็กทีเด็ด99เกียรติศักดิ์ก็ประเภทฝีมือครบเครื่องเตะตั้งบังโต้ตั้งรับจับทางโปคู่ชกพีเคแสนชัย22 ปี118 เซนนักชกจากสเปนชกมวยมาแล้ว30 กว่าครั้งซ้อมอยู่ที่ค่ายพีเคย้ายที่ซ้อมแต่ก่อนอยู่สิทธิ์ไทยแลนด์น้ำหนักปล่อยๆ62 กิโลฟอร์มล่าสุดของเจ้าโปก็ชนะทีโอยกที่3รักดินแดงทีเด็ด99ชนะทีโอยกที่2สีเพชรเล็กเกียรติเพชรเดชะชนะทีโอยกที่2โดโดกวนในเมืองยิมคู่นี้นะโปในประเภทเตะขาต่อยหมัดเจาะยาง ส่วนเจ้าเกียรติศักดิ์ก็ประเภทฝีมือตั้งรับดักเตะดักทางคู่นี้นะครับ หน้าเสือตัวเงินหน้าอยู่ที่เกียรติศักดิ์แต่โปในประเภทเปิดเกมเตะหนักต่อยแรงต้นๆลุ้นนับน็อกได้ก่อนนะครับแล้วก็ว่าเกียรติศักดิ์เนี่ยเป็นมวยที่ไม่ชอบหมัดโดนอาวุธแรงๆแล้วก็มีตัวหงิกตัวงอนะครับคู่นี้นับทีเด็ดฟันธงผมฟันธงที่เจ้าโปนะครับแล้วก็มาช่วงทีเด็ดติดดาวคู่แรกชอบไปที่เจ้าณรงค์ฤทธิ์ คู่ที่2ชอบไปที่เจ้ายอดศิลาคู่ที่3ชอบไปที่เจ้าฉลามชนแล้วก็คู่ที่4ชอบไปที่เจ้าโปพีเคแสนชัยมวยไทยยิมนะครับอย่าลืมนับท่านใดอยากได้ข้อมูลมวยดีๆอยากได้ทีเด็ดแบบพรีเมียมก็ add ไลน์ไปที่ @mt08 นะครับหรือเพิ่มเพื่อน ID Line นะมีแอดนำหน้าแล้วก็ตามด้วย mt08 ท่านก็จะไม่พลาดข้อมูลมวยดีๆจะไม่พลาด ทีเด็ดจากทีมงานทางช่องของเรานะครับวันนี้ก็จากลาไปครับสวัสดีครับ